วันนี้วันพระด้วย ไม่ทราบว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะได้ออกบวชหรือเปล่าเนี่ย แรม14ค่ำเดือน7เรามาถึงตรงไหนกันแล้วเนี่ย เรา ไม่ได้ ศึกษากันมาวันหนึ่งเนี่ย จะเสด็จเข้าไปในห้องบรรทมของนางพิมพาเพราะตอนนั้นท่านนอนหัวค่ำ เพื่อที่จะเก็บกำลังไม่ตื่นตอนดึก แต่ตื่นตอนดึกเพื่อที่ว่า ไม่ให้คนอื่นเขาเห็น และก็เป็นเช่นนั้นไม่มีใครเห็นแต่ท่านเห็นคนอื่น คือ เห็นนางสนม อะไรต่างๆที่คัดแชมป์มาทั้งนั้นเลย มาอยู่ พลปราสาท <laughs> แต่ว่าบารมีท่านเต็มเปี่ยมแล้วนี่นะ เมื่อมันเบื่อหน่ายเบื่อสุดขีด พอเห็น สนมอะไรต่างๆซึ่ง ตอนกลางวันและเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนหลับก็ยังสวยสดงาม ในทุกๆด้าน แต่ตอนนี้ไม่งามเลย <laughs> เพราะบางคนนอน อ้าปากงี้ น้ำลายไหล เพราะฉะนั้นนี่ต้องศึกษานะจ๊ะ เราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาเลยถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ย ต้องนอนอย่างมีสติ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวออกบวชหมดนะจะบอกให้ เห็นอย่างนั้นครับเอาร่วมกันเนาะ อ้าปาก แล้วก็ขี้คุย บางนางก็ขี้คุย คุยกับใครก็ไม่ทราบนะหลับตา แต่ว่าคุย คนนั้นคนนี้อะไรต่าง คือละเมอนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งโอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกี้ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยตอนหัวค่ำ <laughs> วันอื่นๆก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้เพราะท่านไม่เคยเห็น ตอนนี้แต่สวยๆงามๆทั้งนั้นบนนั้น บางนางก็ ยังก็โกรธใครมา หรือกำลังอร่อยเคี้ยวอะไร เคี้ยว หยองเลยนะ <laughs> จะมันนึกถึงอาหารอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ เคี้ยวนอนอย่างนั้น ก็ยิ่งทำให้พระองค์สลดพระทัยมากทีเดียวโอ้ นึก นี่เราอยู่ป่าช้านางงามด้วยแต่ มนุษย์เป็นอย่างนี้ในเวลาหลับเหมือนคนตายเลย เป็นอย่างนี้เห็นแล้วสลดพระทัย อย่าลืมนะครับคัดแชมป์มาถึงนั้นนะ และการออกบวชนี่ถ้าไม่มีบารมีแก่จัดๆเต็มรอบ ยาก ยากมากๆเลย เห็นไหมจ๊ะทุกอย่างพร้อมหมดในสิ่งที่ มนุษย์ทั่วโลกทุกยุคทุกสมัยแสวงหา ท่านมีมากกว่านั้นน่ะ บางคนยังไม่รู้ว่าจะแสวงหาอะไรเลย ที่สุดของการแสวงหาของบางคนในด้านของโลกิยทรัพย์ได้ยังไม่ถึงพระองค์เลย นี่พระองค์เหนือกว่านั้นเยอะเพราะบารมีมาก ก็ ทรงรับสั่งให้ชนะ เราคงจำได้ว่านายชนะนี้เป็นพระสหาย เป็นสหชาติเลย เกิดวันเดียวกับพระองค์สหชาติมีทั้งหมด7อย่าง เป็น มนุษย์เท่าไหร่4ใช่ไหมจ๊ะ4มีใครบ้าง มีพระนางพิมพาพระอานนท์พระนันทะชนะ อมาตย์กรุทายี นี่นะจ๊ะ แล้วก็ม้ากันตกะ1มหาโพพฤกษ์ อีก1สถานติสรุก็มอบขุมทรัพย์ทั้ง4ที่เกิดขึ้นกับการพร้อมกับการมาเกิดขึ้นของเจ้าชายสิทธัตถะบรมโพธิสัตว์ถ้าจำกันได้นะจ๊ะทุกท่านนี่ล้วนมีความเกี่ยวพันกันทั้งนั้นในการสร้างบารมีรวมกันมาข้ามชาติ ข้ามชาติทีเดียวเนี่ยเกี่ยวพันกันหมด ทรงรับสั่งให้นายชนะเนี่ยไปเตรียมม้า เอาไว้ แล้วนายชนะก็รู้พระทัยของเจ้าชายสิทธัตถะด้วย พระสหายว่าต้องการม้าตัวไหน ก็คัดตัวที่ดีที่สุดที่เกิดร่วมเป็นสหชาติ ก็แปลว่าม้าตัวนี้ตอนนั้นอายุได้29 ปี แต่ยังแข็งแรงอยู่ ยังแข็งแรงมากๆ เราจะมาอยู่ตรงม้านี่หรือยังไม่ต่อ ม้านี่สิ ให้ไปเตรียมม้า ก็ไป นายชนะก็เจ้าค่ะ แล้วก็ไปคัดตัวนี้ ตัวที่เกิดเป็นสหชาติ ที่เราก็ต้องศึกษาทำไมม้านี่มาเกิดเป็น สหชาติ เป็นของคู่บุญของพระองค์ มันมีความเป็นมากันมาอย่างไร ในพระอรรถกถาจารย์นั้นไม่ได้เฉลยว่าลูก
ไม่ได้เฉลยครับผม
ไม่เฉลยเพราะฉะนั้นอรรถกถาจารย์ก็ต้องทำหน้าที่แทน ไอ้ที่เวลามันจะหมดเปลืองไปก็เพราะเหตุนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องหารือนักเรียนอนุบาลฝันให้ฝันวิทยาทั่วโลกว่าเราจะเอากันยังไงดี แต่ว่าวันนี้เป็นวันพระนี่ มันสมควรที่จะออกบวช อ๋อเราจะเอาไงออกบวชเป็นพระดีหรือว่า วันถัดไปเราจะเอาไงดีเนี่ยเพราะวันพระมันควรจะเป็นวันเป็นพระไม่ใช่เหรอ
ม้ามงคลครับ ม้าที่พาออกบวช
อ๋อไม่มีม้าก็ออกบวชไม่ได้ ไปโรลส์รอย
ไม่ได้
อ๋อเพราะไม่มียุคนั้นไม่มี เห็นน่าจะจริงนะ ทรงรับสั่งให้ชนะไปเตรียมม้าเอาไว้ พระสหายก็ไปเลย มองพระในโรงม้า เอาม้าคู่บุญเพราะวันนั้นม้าตัวนี้ มีรัศมีผ่องใสกว่าม้าตัวอื่น คือดูแล้วสง่างามกว่าที่จริงก็สง่างามมา29 ปีแล้วทุกวัน แต่วันที่จะนำพระองค์ออกบวชสง่ากว่าวันนั้น เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญเนี่ยเต็มดวงสง่างามกว่าพระจันทร์ในวันที่ไม่เพ็ญ กว่าที่แหว่งแหว่ง นี่นะจ๊ะ ตรงนี้แหละ เพราะนั้นก็นี่ไปถึงลงมาแล้ว เราจะเอาค่อยๆค่อยๆเดินไปหรือว่ายังไงดี เอาเดินถึงแล้วนะเอ๊ะทำไมเร็วจังเลย <laughs> ทีนี้ เขาบอกว่าอย่างนี้ ตามอรรถกถาจารย์อรรถกถาจารย์ นี่จากพระลูกชายได้ไปเอามานะ เอกสารนี้ของจากหอสมุดแห่งชาติด้วย จากชินะมหานิทาน พระลูกชายก็รวบรวมข้อมูลมา <laughs> ว่าลักษณะของม้ากัณฐกะ เราต้องศึกษาดูพาหนะ ที่จะนำบรมโพธิสัตว์ออกบวชเนี่ยว่ามีลักษณะอย่างไรเนี่ย บอกว่าสีขาวบริสุทธิ์ ดุจสังที่ขัดใหม่ เคยเห็นหอยสังไหมจ๊ะ ขัดใหม่แล้วมันจะดูสวยงาม เหมือนมุกนั่นนะสวย ศีรษะของม้าจะสีดำ สนิทดุจสีกา กาดำนะมันมีกาเผือกด้วย อันนี้ไม่ได้บอก ดุจสี นี่ อีกา นี่อีกานี่เพศ เมียมั้ง นี่เรียกอีกา อะไรไอ้เคล่ะ มีแต่ตัวผู้ เหรอ อ๋อมีทั้งคู่นะอ๋อ โอ้ก็ลืมไปนะ <laughs> ขน เรานึกถึงม้านึกถึงภาพม้าออกไปเจ้า แต่ม้าแก้ว สีอย่างนะ ม้าแก้ว สีเหมือนมุก สวย แล้วก็ศีรษะของม้าไม่ดำ แต่ม้ากัณฐกะศีรษะดำดุจสีกาขนรอบ ปากม้า ไม่ปากหมอเราปาดมาแล้ว นี่ปากม้า ขาวบริสุทธิ์ สวยมาก ขนหน้า สีขาว ปากนี่เหมือนทาลิปสติกเลย ปากสีแดงแสดงว่าสุขภาพดีมาก มีพลานามัย มาปากแดงนี่ไปเล่นไปนะนี่เลือดฝาดดี พอถึงความยาวตรงนี้ครูไม่ใหญ่ก็ต้องสะดุดเช่นเดียวกับพระลูกชายก็สะดุด เพราะไอ้ตัวเลขนี้แบบ มันยาว จนกระทั่งนึกถึง มา พระเจ้าตาก ที่อยู่บนอนุสาวรีย์อ่ะ โอ้ พระลูกชายก็สะดุด ก็ไปถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อตตะ ไปหาความรู้ตรงนี้เพราะว่าพระลูกชายสะดุด ความยาวขนาดนี้ ก็ไปถามพระเดชคุณหลวงพ่อตตะ พระคุณหลวงพ่อตตะ ท่านถามกลับ เพราะในนี้ก็บอกเขายาววัดยาวเป็นศอก ท่านก็ถามกลับว่า ศอกอะไร ศอกอะไร เพราะท่านก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพระลูกชายก็สงสัยเหมือนกัน ว่าตกลงมันศอกอะไร เอาเรื่องเหมือนกันนะ ไอ้ที่พระลูกชายต้องรีบไปกราบเรียนถามพระเดชคุณหลวงพ่อท่านสายเจโวเพราะว่า ความยาวนี่มันน่า ศึกษากันน่าสงสัยคู่กันไป เขาบอกว่าความยาว18ศอก4ศอกเป็น1วาเพราะนั้น18ศอกก็เท่ากับ9เมตร ตั้งแต่หัวถึงหาง9เมตร แล้วเขาก็บอกว่าสูงพอเหมาะกับความยาว เป็นม้าที่มีกำลังมากประดุจราชพาหนะของพระเจ้าจักรพรรดิ ไอ้ที่ข้อสงสัยคือมันอยู่ที่18ศอกเนี่ย ทีนี้มันมาจากมหานิทานเลยชีนะมหานิทาน นี่องค์นี้ ชีนะองค์นี้ หลวงพี่ชินเนี่ย แล้วก็เป็นเอกสารที่อยู่ในหอสมุดแห่งชาติตรงนี้นะ18ศอก9เมตรน่ะ ก็ไม่ทราบว่ามันควรจะเป็นศอกหรือควรจะเป็นคืบทีนี้ก็ไปเลยครูวิทยาก็เลยต้องไปค้น จากเว็บที่เกี่ยวกับม้านี่แหละ เขาบอกสถิติม้าตัวใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสายพันธุ์ เราช่วยกันอ่านสิ SHIRE อ่านว่าอะไร อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างเงี้ย คนอ่านว่าไงจ๊ะนางฟ้า SHIRE อะ ชาชา ชาย ชาย โอ้ นางฟ้าบอกชาย พูดเหมือนม้าเคี้ยวยา กว่าจะออกเสียง และม้าตัวของสถิติตัวที่ใหญ่สุดในโลกชื่อแซมสันอ้าวนี่ชื่อก็โอ้น่าฟัง จากประเทศสหรัฐอเมริกา เขาวัดขนาดเมื่อปีค.ศ. 1850 ก็แปลว่า100 กว่าปีที่แล้ว ยังครองรักษาสถิติโลกนี้ไว้อยู่ นี่นะจ๊ะเนี่ยแซมสันเนี่ย ชื่อม้าชื่อ แซมสัน ไอ้นั่นมันสายพันธุ์ <laughs> ม้าชื่อ แซมสันสถิติม้าตัวใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วและยังไม่มีใครที่จะทำลายสถิติตรงนี้ได้ ส่วนสูง วัดจากพื้นถึงหลัง ถึงหลังนะจ๊ะไม่ใช่ถึงศีรษะมานะ ถึงหลัง สูง 21.2 hands เขาจะวัดกันเป็น hand ซึ่งถ้าเทียบเป็นเมตรก็ สูง2 เมตร 15 เซน คือถ้าเรายืนนี่เราก็อยู่ประมาณท้อง ของม้า สมมุติว่าเราเฉลี่ย170นะจ๊ะ ก็จะ ต่ำกว่าม้า นี่ สูง2 เมตร 15 เซน น้ำหนัก 1,527 กิโล หรือ 3,360 ปอนด์ นี่อ่ะจ้ะ ในเว็บนี้ก็ไปค้นกันเอาเองก็แล้วกัน เขาบอก 21.2 hands กับอีก 1/2 นิ้ว เมื่อคิดเทียบแล้วก็เท่ากับ 215.392 เซนติเมตรหรือ 2.15 เมตร ที่ไปค้นในเว็บตรงนี้นะจ๊ะไปค้นไปช่วยกันค้นหนึ่ง นี่ข้อมูลจากเว็บตรงนี้ นี่ ไปค้นกันนะจ๊ะ เพื่อจะได้มาประกอบเรื่องราว ทีนี้ ความสูงตั้งแต่พื้นถึงหลัง ได้2 เมตร 15 เซน เมื่อเอามาเทียบกับความยาวของ ม้าโดยสัดส่วนแล้ว ก็ตั้งแต่ ปากถึงหางนั่นนะ มันก็จะตกประมาณ เกือบ5 เมตร4 เมตรครึ่ง 4.57 เมตร ตัวนี้นะ ซึ่งยังรักษาแชมป์อยู่เป็นม้าพันธุ์ต่างประเทศ ไม่ใช่ม้าแกลบนะ นี่พันธุ์ต่างประเทศ ประมาณนั้นน่ะประมาณ ร่วม5 เมตร ซึ่งความยาวแต่ละตัวมันก็ไม่เท่ากันแต่นี่โดยเฉลี่ย เนี่ยดูจากภาพถ่ายออกมาแล้วเนี่ย ก็จะราวๆขนาดนี้ ซึ่ง ถ้าประมาณ4 เมตรครึ่ง ถ้ามาเทียบกับม้ากัณฐกะ9 เมตรก็แปลว่าครึ่งหนึ่ง ทีนี้เราก็ดูความเป็นไปได้มนุษย์ยุคนี้กับ ยุคเมื่อ 2,500 กว่าปีนี่ ที่อินเดียนี่ ตัวใหญ่ แต่ก็ 2,500 กว่าปีก็ใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ถ้าจะขี่ม้านี่ ไม่น่าจะเป็น ไม่น่านะอันนี้แค่ข้อสันนิษฐานใครมีข้อมูลที่ถูกต้องกว่านี้ก็เอามา ถ้าเป็นคืบนะมันจะตก4 เมตรครึ่ง ไล่ๆกับไอ้ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย ถ้าเป็นคืบนะ แต่ถ้าเป็นศอกนั่นก็ไปอีกเท่า พอ2 คืบเป็น1 ศอก มันนี่ไง มันต้องเอา2หารไปอีก ถ้าอย่างนี้ดูความเป็นไปได้นี่สูง เพราะตัวนั้นยังรักษาแชมป์อยู่ ไม่มีใครสูงและใหญ่เท่ากับแซมสัน ใช่ไหมจ๊ะ น่าจะใกล้เคียงกันอีตรงเนี้ย น่าจะใกล้เคียงแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องรักษาชินะมหานิทานนี้เอาไว้ ให้เชื่อตามนี้ไปก่อน ส่วนข้อนี้สันนิษฐานเนี่ย มันมีข้อสันนิษฐานได้กันเยอะแยะเลย นะจ๊ะ เราก็สันนิษฐานกันไปแล้วก็ช่วยกันหาข้อมูลด้วย ทีนี้ก็ เราก็ มาศึกษาอัตถกโถจารย์บ้าง เอาว่าเอาเท่าที่ อันนี้อย่าเอาไปเป็นอันนี้เป็นแค่ข้อมูลเสริม นะจ๊ะแต่ข้อมูลหลักให้เอาจากพระอรรถกถาจารย์ หรือจากที่บันทึกที่ส่งมา อันนี้แค่ฟังประกอบเรื่องราว ดูให้มันสบายใจอะไรต่างๆเพราะช่วงนี้มันข้างนอกวุ่นวายหนอนะจ๊ะ ตอนนี้เราจะได้ไม่วุ่นวาย จากอรรถกถาจารย์นั้น มาตอนนี้ม้ากัณฐกะ ก็ตัวขาวศีรษะดำจริงๆรูปร่างสง่างาม ฉลาดปราดเปรียว เป็นสหชาติกับพระพุทธเจ้า คือเกิดวันเดียวกับพระพุทธเจ้า กับบรมโพธิสัตว์ ได้ลงมาเกิดเพื่อหน้าที่นี้โดยเฉพาะ มาโดยเฉพาะ มาจากไหน นี่สิ คือไอ้ตอนที่มากับไอ้ตรงที่ไปนี่มันไม่ตรงกัน พระอรรถกถาจารย์ไม่ได้บอกที่มา แต่บอกที่ไป ที่ไปอยู่ดาวดึงส์ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
จ้ะ ไปเป็นเทพบุตรที่ดาวดึงส์ เนื่องจากว่า อันนี้อรรถกโถจารย์นะเอาแค่เสริม ท่านม้ากัณฐกะนี่แหละ ตอนยังไม่ได้เป็นม้าเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์นะ แบบนี้โพธิสัตว์ ซึ่งได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นนิยตาโพธิสัตว์ก็จะต้องอยู่ที่ดุสิตบุรี สวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว อันนี้เสริมนะ ได้ พระโพธิสัตว์องค์นี้อธิษฐานเนี่ยมาเกิดเป็นม้า เพื่อพาพระโพธิสัตว์หรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยออกบวช และก็เคยเป็นพาหนะอย่างนี้นะอธิษฐานมาเนี่ย นำ บรมโพธิสัตว์เนี่ยตอนกำลังสร้างบารมีออกบวชมาหลายชาติแล้ว นี่นะจ๊ะ แล้วก็ชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้ายที่นำออกบวช เริ่มตั้งแต่ชาติที่พระเจ้าของเราพระองค์นี้ยังเป็นพระโพธิสัตว์แบบอนิยตโพธิสัตว์ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ กับมากันตกะท่านนี้เนี่ย สมัยเป็นมนุษย์เป็นพระโพธิสัตว์ด้วยกันเป็นเพื่อนรักกันมาก เพื่อน love เพื่อน love สร้างบารมีรวมกัน บรมโพธิสัตว์ของเราสมัยเป็นอนิยตะโพธิสัตว์ยังไม่ได้รับพุทธวิทยากรแค่ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็ได้เล่า ความในใจให้เพื่อนรักฟังว่า เราเนี่ยอยากปรารถนาอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เราสร้างบุญ อะไรก็แล้วแต่เราจะตั้งความปรารถนาอย่างเดียวคือจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ปรารภให้เพื่อนรัก ท่านนี้ฟัง เมื่อเพื่อนรักได้รับทราบอย่างนั้นก็โอ้ งั้นเราขอตั้งความปรารถนาเหมือนกับเพื่อนด้วย คือขอปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคต แต่เพื่อนไปก่อนเถิดเพราะเพื่อนเนี่ยมีบารมีดูและมีบารมีมากกว่าเรา เพราะฉะนั้นในช่วงที่เพื่อนสร้างบารมีเราขอ เป็นม้าพาเพื่อนบวช ซะก่อน แล้วจึงจะ สร้างบารมีตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามไปในภายหลัง นี่คือความปรารถนาที่ข้ามชาติมา แบบอัตถกโถจารนะอย่าเอาไปเรื่องเวลาอย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ เพราะฉะนั้นมาในชาตินี้นี่บุญที่เคยสร้างร่วมกันมา กับความปรารถนา จึงได้มาเกิดเป็นม้ากัณฐกะ สหชาติและก็พาอดีตสหาย ภพที่ผ่านมาออกบวช นี่แหละจ้า เรื่องราว ของม้ากัณฐกะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ อย่าถือสากันเนอะ เพราะว่าที่นี่ไม่วุ่นวายเนอะ ก็ นี่ไง ก็เราจึงได้ทรงรับสั่งให้นายชนะนี่ไปเตรียมม้า แล้วก็ไปเลือกเอาม้ากัณฐกะอายุ29 ปี จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปห้องบรรทมของพระนางพิมพา โถคนเลิฟกันเนี่ย ไม่ใช่ง่ายนะ การที่จะออกบวช ไม่ใช่เลิฟเฉพาะชาตินี้เลิฟกันมานี่นับภพนับชาติถ้วนแต่ช่วงเสียสงไขยสายมากับ สร้างบารมีร่วมกันมาตลอด อย่างน้อยก็ได้เห็น เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย แต่ก็ไม่ได้แปลว่า จะทำให้รู้สึกอะไรอาวรณ์อะไรมากนะเพราะเวลาคนละเบื่อหน่ายสุขีมันปล่อยวางทุกอย่างได้หมด ปล่อยวาง แล้วก็ไป เพื่อทอดพระเนตร ราหุลกุมารด้วย ไปเพื่อการนี้ นะจ๊ะ แล้วก็ พอไปถึงก็ มองดู ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะถ้าคิดมากคงไม่ได้ออกบวช นะจ๊ะ คือถ้าหากลำพึงลำพันว่าโอ้ พระนางดีงั้นอย่างนี้อะไรต่างๆแต่ว่าไม่ใช่ง่ายเลยอย่าลืมพระนางพิมพานี่สร้างบารมีรวมกันมานับภพนับชาติไปถ้วน กับชาติปัจจุบันก็เป็นแชมป์ของเทพธิดา การจากแชมป์นี่ไม่ธรรมดานะ มันสิยากมากนี่ใช่ การบวชได้ยาก ก็สมัยสร้างวัดใหม่ๆนั่น มี ผู้บุกเบิกสร้างวัดด้วยกันเนี่ยอยู่ฝ่ายของเสบียง เป็นเจ้าของกิจการ เกี่ยวกับเรื่องยา วันหนึ่งเกิดกุศลศรัทธา อยากบวช1 พรรษา แล้วก็มาบวช พอบวชลาสิกขาเสร็จเมื่อถึงเวลาพอบวชช่วงสั้น มีศรัทธาช่วงนั้นพอลาสิกขาแล้วก็ไปกราบพระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโวของเราเนี่ยแหละ ท่านครับ ตั้งแต่ผมมาบวชนี่นะ กระทั่งผมลาสิกขาเนี่ย พอผมลาสิกขาแล้วผมไหว้พระได้ทุกองค์ในโลก โดยเฉพาะในประเทศไทย เอาทำไมล่ะ ทำไมไหว้พระทุกองค์ การบวชเป็นสิ่งที่ยากที่สุด เอามันยากไงล่ะ มันก็ไม่น่ายากอะไรเนี่ย สิยากมาก ผมนี่ ขณะมีศรัทธาจะบวช บวชแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม แต่ก็ยังหันไปดูปฏิทินเรื่อยๆไม่ใช่ดูว่าโอ้เราเหลือเวลาอีกนิดเดียวเราจะต้องรีบบำเพ็ญเพียร แต่ว่ามันทำไม สินานมาก นานเหลือเกิน ทำไมเหรอ คือ หลวงพ่อครับ ผมพูดตรงๆได้ไหม นักเรียนที่รักทั้งหลายครูใหญ่พูดตรงๆตามที่เขาบอกได้ไหม
ได้
เดี๋ยวต้องหารือเรื่องกันนี้ตกลงเป็นมติเอกฉันท์
เอกฉันท์
เอกฉันท์นะ
เอกฉันท์
เอกฉันท์เพราะเขาถามอย่างนั้น หลวงพ่อครับผมพูดตรงๆได้ไหมพูดกับหลวงพ่อตะ ได้สิโยมพี่พูดมาเถอะ มีอยู่เรื่องเดียวที่ สิยากมาก ไอ้ปวดหัวก็พอแก้ได้กินยาแก้ปวด ไอ้ปวดท้องก็กินยาแก้ปวดท้องได้ แต่ไอ้ปวดอีกอย่างหนึ่งไม่รู้เอาอะไรมากิน <laughs> มันบ่หายเด้อ ท่านก็งงๆนะ เพราะว่าเขา ทำเกี่ยวเรื่องยาเขาก็จะพูดเรื่องปวดหัวตัวร้อนอะไรเนี่ย ปวดนั่นปวดนี่อะไรสารพัด อะไรไงล่ะ แต่ไอ้ปวดอีกอย่างสิมัน ยากมาก ปวดอะไรล่ะโยมพี่ ปวดกาม
โอ้
มันยากมากเลยนี่กว่าจะถึง3 เดือน นี่เห็นไหมจะเปิดเผยมาแปลว่าการบวชไม่ใช่ง่ายถ้าไม่มีบารมี นี่ ตั้งแต่นั้นไหว้พระได้หมดทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ให้มาบวชแบบนั้น แล้วเราจะได้รู้ว่า ในขณะไม่ได้เจอแชมป์นะ แต่นี่เจ้าชายสิทธัตถะเจอแชมป์ เนี่ย เจอแชมป์ แล้วคิดดูสิพระราหุลกุมารเนี่ย เกิดใหม่เนี่ย น่ารักขนาดไหนเนี่ย เพราะคำว่า baby face คิดดูสิ baby face ซึ่งมีพ่อได้ลักษณะมหาบุรุษ แม่เป็นแชมป์เทพธิดา จะสง่างามขนาดไหน ผิวพรรณจะขนาดไหน เนี่ย baby face ของ ท่านราหุลกุมารเนี่ยจะขนาดไหน มันยากนะที่จะตัดใจ ไอ้ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมองเห็นแล้ว ทั้งที่คิดจะออกบวชก็ยัง มีอีกความคิดหนึ่งแทรกเข้ามาว่าจะขอเข้าไปอุ้มพระโอรสเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ซึ่ง เราก็ไม่ทราบท่านจะได้อุ้มหรือเปล่านะอัปโหลดติดตามตอนต่อไป แต่ตอน